วันนี้เราได้ก๋วยเตี๋ยว หมูสับเส้นมาม่านะจ๊ะเพื่อนๆ นี่แหละจ้ะ ของน้องแมวเหมียวก็ต้องรอให้เย็นก่อนนะจ๊ะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นชิ้นเล็กๆจ้ะ มามาจ้ะเพื่อนๆมาทานด้วยกัน สวัสดีจ้าท่านผู้ชม มามาจะมาทานเตี๋ยวกับเหมียวด้วยกัน วันนี้น้องแมวเหมียวก็ ไม่ได้กินหลายวันจ้ะเขาก็เลยอ้อนแล้วก็จะกวนสักหน่อยนึง ก็ขอโทษนะจ๊ะเขาไม่ได้กินมาหลายวันแล้วจ้ะเพื่อนๆ เขาก็เลย อยากกินมาก อันนี้จ้ะลูกอ่ะ นี่จ้ะเร็วมากินมา กินกินช้าๆนะลูกหนูกินช้าๆนะ หนูกินช้าๆหนูหิวเตี๋ยวเหรอลูกหืมหนูหิวเตี๋ยว อ๋อหนูหิวเตี๋ยวเหรอลูกเนี่ย ลูกเพิร์ดชอบกินเตี๋ยวเหรอลูก ช้าๆนะลูกรอแม่ส้มด้วย อันนี้ก็ของส้มจ้ะนี่ของแม่ส้มนี่ของหนู เส้นมาม่าจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะโอ้น่ากินมาก สงสารน้องแมวเหมียวจ้ะก็ต้องจัด เขามานั่งรอ อยากกินเตี๋ยว วันนี้ก๋วยเตี๋ยวหมูจ้ะเพื่อนๆ กินดีๆนะลูก หนูหิวไม่ใช่เหรอหนูหิวหนูก็ต้องกินนะ อร่อยมากจ้ะเพื่อนๆ หมูสับอย่างเดียวนะจ๊ะวันนี้ไม่มี อย่างอื่นจ้ะ อย่าสะบัดสิลูก กินดีๆอย่าสะบัดลูก มันชอบกินหมูเหรอลูก เจ้ารูเพิร์ตชอบกินหมูส้มก็ชอบกินหมูจ้ะโดยเฉพาะลิ้นหมู ลิ้นหมูอร่อยมาก ไปตลาดนัดเมื่อวานนี้ไม่มีลิ้นหมูจ้ะมีแต่ลิ้นวัว ซื้อลิ้นวัวมาเดี๋ยวต้มลิ้นวัว หนูกินเสร็จนี้ก็ไปกินอาหารแมวนะลูก เกิดเป็นแมวทำไมชอบกินเตี๋ยว หืม ผักวันนี้ส้มได้ ใบกระหล่ำดอกนะจ๊ะ ใส่ลงไป อร่อยไหมลูก ลูกเพิดชอบเลยลูกหืม ลูกเพิดชอบกินเตี๋ยว ส่วนเส้นมาม่า ส้มก็หั่น ให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวราดหน้าหนูก็ชอบกินนะลูกหืม ก๋วยเตี๋ยวราดหน้างวดที่แล้วเขาชอบกินจ้ะ ครั้งแรกที่กินกับเขา แล้วก็ ครั้งแรกที่เขากินด้วยจ้ะเขาชอบน้ำเกรวี่นะจ๊ะเขาเลียกินจนหมด น้ำราดหน้า ใส่แป้งมันหรือแป้ง ข้าวโพดก็เหนียวหนึบๆอร่อยจ้ะ ยิ่งทำน้ำนัวๆยิ่งแซ่บจ้ะ อร่อยไหมลูกอร่อยไหมรูปหล่อ รูปหล่ออร่อยไหมลูกหืม อยู่ได้แล้วใช่ไหมลูก ไม่ได้กินเตี๋ยวอยู่ไม่ได้ ทำไมมันหล่ออย่างนี้นะ โอ้ยอย่าสะบัดสิลูก ขน ทำไมหนูชอบสะบัด หืม เรากินไม่หมดแล้ว เหลืออยู่นิดนึงจ้ะเพื่อนๆเนี่ย อิ่มเลยลูก อิ่มใจ ส้มเพิ่งนึกได้ ทำไส้กรอกดำให้พ่อบ้าน เดี๋ยวไปเอามากินจ้ะ กินของแม่นะ กินของแม่นะลูก นี่แหละจ้ะเพื่อนๆ ไส้กรอกดำส้มทอดเมื่อเช้านี้ให้พ่อบ้าน ไม่ได้ทำนะจ๊ะ ไปซื้อมาแล้วก็มาทอดเอาจ้ะ เป็นไส้กรอกสีดำทำด้วยเลือดหมูจ้ะ อร่อย ก็อร่อยจ้ะ แต่ส้มกินทีไรก็หิวน้ำจ้ะ ก็กินไม่เยอะ แล้วก็มีเบคอนด้วยนะจ๊ะ นี่จ้ะเบคอน ทำเบคอนให้พ่อบ้านเมื่อเช้าเนี่ย ก็เลยเหลือจ้ะ เลยลืม นี่จ้ะ เบคอนจ้ะเพื่อนๆ ย่างกรอบๆ นี่จ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ อร่อย ก็กินแค่นี้ก็พอจ้ะ เดี๋ยวจะหิวน้ำ เขาทำอร่อยมากเลยจ้ะ แต่เวลากินเสร็จ ชอบหิวน้ำนะจ๊ะเพื่อนๆก็ไม่รู้ว่าเขาใส่อะไร แล้วเผื่อจะกินไส้กรอกดำเหรอลูกหนูจะเอาเหรอ หนูจะเอาเหรอ ให้กินนิดนึง นิดนึงนะลูก นิดนึง ให้เจ้าโรเบิร์ตมันชิมนิดนึงจ้ะดูซิมันกินไหม นิดนึงลูก อ่ะยังไม่หมด มันก็กินอยู่จ้ะ หนูพอแล้วหนูก็นั่งเป็นเพื่อนแม่ส้มเหรอลูก หืม ไปละ เดี๋ยวต้องไปแล้วจ้ะเพื่อนๆ พระเอกของเราไปละ ขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะจ๊ะ สำหรับเพื่อนใหม่ถ้าชอบเราก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจยิ่งๆขึ้นไปด้วยนะจ๊ะ ขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีความสุขจ้า เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายสวัสดีจ้า